ถ่ายหนังสือไงล่าสุดไง
ไม่นับ อันนั้นเป็นแบบ hobby
hobby hobby hobby พี่แก้มสวยไหมครับ
เออ
เนอะ
ขอบคุณค่ะ
นับวันยิ่งสวยขึ้นทุกวันตั้งแต่
จริง
ใครดูเดอะสตาร์ปีสี่ไหมฮะ เดอะสตาร์ปีสี่
ไม่ต้องพูดถึงเดอะสตาร์ปีสี่อะไรก่อน
ผมอะผมนั่งดูผมรู้สึกว่าโอ้โหผู้หญิงคนนี้คือ
พี่ก็ดูกันเหมือนกัน
รู้แล้ว ผมรู้แล้วผมจะบอกว่าพัฒนาการในการสวยไง
ใช่เราอ่ะเราโตขึ้นเราก็ต้องดูแลตัวเองถูกไหมคะ
ใช่ไหม อืม
อืม นั่นแหละค่ะ
อ่ะวันนี้ก็มีหนึ่งเพลงอยากร้องกับพี่สาว
ใช่ค่ะ
เป็นเพลงที่
อ่ะขยับมานิดนึงไฟไฟ
พี่แก้มเป็นคนที่ห่วงเรื่องไฟมากนะครับผมใครที่เคยขอถ่ายรูปกับพี่แก้มจะรู้เลยว่าบางมุมถ้าหันหน้าหันหน้าย้อนแสงไม่ได้ถ่ายนะฮะเขาจะบอกว่าแสงไม่ได้ค่ะแสงไม่ได้ค่ะแล้วก็
เราต้องให้ทุกคนได้รูปที่ดีกลับบ้านไป บางคนไม่เนาะน้องต้องนึกเวลาเราไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ยเราไม่รู้ว่าเราจะได้เจอกันแบบบ่อยแบบนี้ไหม
โอ้โห
ถูกป้าเราก็ต้องให้เขาได้รูปที่ดีเราห่วงตัวเองนี่แหละ
ครับผม เออ
กลับบ้านไปเขาบอกนี่ฉันถ่ายกับใครมามันไม่ได้ไงคะ
ครับเหมือนภาพขาวดำอะไรเงี้ย
เอาว่าตัวเองทำไมไม่ทะเลาะกันไหมล่ะ
ครับผมอ่ะ
วันนี้ขอโทษนะคะ เสียงอาจจะแมนกว่ากันด้วย
เป็นหวัดเป็นหวัด
อืมยังไม่หายเลยอ่ะ
นะครับ นี่ไงวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวไหว้ราหูไง
เออ ใช่
พี่แก้มราศี
ทุกคนใครราศีกันบ้างคะ
ราศีกันมีใครราศีกันไหมฮะเดี๋ยวไหว้พร้อมพี่แก้มนะฮะวันนี้
นี่ซีเรียสนะคะ คุณผู้ชม
นะครับ
เราต้องไหว้ราหูนะคะ
ตรงเลยเขาบอกว่าสุขภาพจะแบบช่วงนี้เนาะ
โอ้สุขภาพใช่
อุ้ยฝุ่นเข้าตาแป๊บนึงครับ เอาล่ะ
อะไรนะ อะไรตั้มโดมมานี่นี้มานี่ดิ
เฮ้ยวันนี้มาเหรอครับ
อุ้ยขอเสียงให้ตั้มกับโดมด้วยค่ะ
ครับผม
ว่าว่าอะไร
ตั้มมาใครครับมากับแซมมี่ป่ะไม่ใช่ฮะ
เดี๋ยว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 ฉันเดี๋ยวฉันพูดอีกชื่อหนึ่งแล้วจะอืมนะ
อยากรู้ผมอยากรู้ พูดเลย
ไม่เออ
พูดเลยผมไม่ว่าอะไร
โอเค
ครับผม
ไม่มาไงน้องไม่มาวันนี้นะคะ
ไม่มา ครับนี่ตั้มกับโดมาด้วยนะฮะก็ครบแก๊งสีบัวดำเวลาที่ไปไหนมาไหนก็จะไปด้วยกันนะครับผมวันนี้วันนี้พี่พี่ชายพี่สาวเล่นคอนเสิร์ตก็จะมาให้กำลังใจ
ใช่ ใช่น่ารัก
นะครับผม อยากฟังเพลงอะไรบอกนะฮะไปฟังที่บ้านนะครับผมไม่ต้องไม่ต้องมา ลองที่นี่
เฮ้ย
<laughs> บอกสองคนไงบอกสองคน
อ๋อ
เพลงนี้อ่ะเพลงต่อไปดีกว่า
ใช่ค่ะ
เป็นเพลงที่น่ารักมากเนาะ
จริง เพลงนี้จริงๆแล้วเป็นเพลงที่พี่ทีมงานเขาเป็นคนเลือก แล้วก็บอกว่าเขาชอบมากๆ
ใช่ครับ
แล้วก็อยากอยากให้เราร้องเพลงนี้
เราก็ชอบเช่นกัน
ใช่ค่ะ
และผมเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะชอบเหมือนกันเป็นความหมายที่พูดถึงความรักของคนที่เป็นเพื่อนกันแล้วก็วันหนึ่งเขาผูกพันกันแล้วก็แอบรักแอบคิดกันมากกว่าเพื่อนนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ
อืม
ดีเนาะ
ด
ชอบไหีมครับ น่ารักเนาะ
เนาะ
เป็นเพลงที่ความหมายดีมากนะครับผมก็
ใช่ค่ะ
ขอให้ทุกคนได้มีความสุข
เนาะ
นะครับแบบเพลงแบบเหล่านี้แล้วก็บรรยากาศแบบนี้เป็นนานๆแล้วกันนะครับผม
ใช่ค่ะก็ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะคะวันนี้ที่ให้กำลังใจพวกเราเต็มที่มากๆยังไงก็ฝากสี่โพธิ์ดำด้วยนะคะทุกคนรายการดีมาก
ใช่ครับพี่แก้ม ครับ นะครับกำลังจะขยาย
โอ้
เสื้อผ้าเพราะว่าพี่แก้มไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันว่า
<laughs> ไม่ขยายรูปแบบรายการนะครับให้ให้แบบว่ายิ่งใหญ่มากขึ้นทั้ง production แล้วก็เวลานะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ฝากฟัง Green Wave กันเยอะๆ
ถูกต้อง
เพราะว่าเพลงดีมากเหลือเกิน
สุดยอดแล้วก็มีความรักให้เราได้แบบนะเรื่องราวต่างๆของ
ใช่
Club Friday เนาะ
ใช่โอ้โหเราติดตามกันตลอด
พี่แก้มเคยโทรไปไหม
พี่เคยเล่นด้วยค่ะกันพี่เคยเล่น Club Friday นะคะ
เออ
ค่ะนั่นแหละ ก็เคยแค่เคยเล่นไง
ดีดีไงดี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 
ดีไหม จำไม่ได้แล้วว่าตัวเองเล่นดีขนาดไหน
ที่เล่นกับใครนะ
พี่เจมส์
อ๋อใช่
ใช่ให้ดูเหรอ
จะจำดูดูที่เขาโปรโมทไม่ได้ไม่ได้ติดตาม
อ่านั่นแหละก็ฝากด้วยละกันนะคะแล้วก็ขอบคุณที่ให้พวกเราได้มาร้องเพลงวันนี้เนาะมีโอกาสครั้งหน้าก็มาได้อีกนะคะ
ใช่ครับผม พวกเราว่างนะครับผมยินดีมากๆนะครับ
ใช่ ค่ะยินดีมากๆนะคะ
ครับ
ค่ะกันค่ะ
ครับผม
หมดเวลาแล้วค่ะกัน
หมดเวลาแล้วใช่ไหมฮะก็ผมรอให้พี่ไล่ผมอยู่นี่แหละครับผมครับช่วยไล่ผมเบาๆหน่อยพี่ให้แบบแบบเป็นเกียรติกับผมหน่อย
ให้พี่ร้อง เอาเหรอ เอาเบาๆไม่ใช่เหรอ
ครับขอฝากไว้ที่นี่
ขอเสียงให้กับน้องชายสุดที่รักด้วยค่ะ
ครับผมฝากพี่แก้มด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่